สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช่องแม่มอญชาแนลขอนำท่านไปพบกับแนวทางเด่น ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อัปเดตแนวทางกันต่อเนื่องเลยนะคะท่านผู้ชม พบกันวันนี้ก็วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางค่ะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ พบกับแนวทางแรกเลยนะคะ เป็นของแอดกุ้งจ้านะคะ วันศุกร์ที่ สิบหก เดือน สี่ หกสี่ นะคะ ชุดสองตัว หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สี่ห้า สองสี่ ล่างไปก่อนจ้า ชุดล่างนั่นเองนะคะ งวดวันที่ สิบหก เดือน สี่ หกสี่ ชุดสามตัวบนนะคะ สองห้าหก สองห้าแปด สี่สองหก สี่สองแปด ห้าหกสี่ และสองหกสี่ แอดกุ้งจ้า มาที่แนวทางแม่นมากนะคะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ เด่นที่ เก้า นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด และ เก้าแปด ค่ะ ต่อมานะคะ คู่โต๊ดบนค่ะ สิบหก เมษายน หกสี่ เจ็ดสี่ และ เจ็ดห้า นะคะ ท่านผู้ชม งวดที่แล้วคู่โต๊ดบนก็เข้านะคะ มาที่แนวทางของแอดฟ้าใสนะคะ ท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะคะ ให้วิ่ง ห้า มา ศูนย์ห้า นะคะ งวดนี้ค่ะ แอดฟ้าใสบอกว่าหาลอตเตอรี่ไว้เด้อ เด่นที่ สี่ และ เก้า นะคะ ท่านผู้ชม สองตัวค่ะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เก้า ฟันที่ สี่เก้า และ เก้าสี่ นะคะ งวดวันที่ สิบหก เดือน สี่ หกสี่ ค่ะ มาที่แนวทางของน้ำพริกกากหมูหนูกิจจานะคะ มาในเวอร์ชั่นใหม่ เขียนด้วยปากกาสีแดงนะคะ เราจะคุ้นเคยแต่ปากกาสีน้ำเงินค่ะ มางวดนี้นะคะ และก็แยกเป็นบนและล่างคนละชุดกันนะคะ ท่านผู้ชม บนค่ะ รัฐบาลไทย สิบหก เดือน สี่ หกสี่ นะคะ เด่นที่ หนึ่ง และ สอง นะคะ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง ชุดสามตัวค่ะ เจ็ดหกสอง ห้าหกสอง สามเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง และหนึ่งหกสองนะคะ ชุดที่กาดอกจันไว้นะคะท่านผู้ชม สองตัวเด่น หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่ง นะคะ ชุดสามตัวค่ะ เจ็ดหกสอง และห้าหกสอง นะคะ มาต่อที่ล่างค่ะ รัฐบาลไทย สิบหก เดือนสี่ หกสี่ ค่ะ เด่นที่สองและหกนะคะ ตัวเลขหกกาดอกจันไว้นะคะ เด่นค่ะ หกสอง หกเก้า นะคะ ชุดรองค่ะ ห้าสาม สองสาม หกสาม สี่หก สี่สาม และห้าเก้า นะคะ ท่านผู้ชม ตัวไหนที่กาดอกจันไว้คือเด่นนะคะ ถ้าไม่แน่ใจท่านผู้ชมก็ไปขยายดูอีกทีนะคะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดอาร์มนะคะ คู่โต๊ดบน สิบหก เดือนสี่ หกสี่ ค่ะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า และหกศูนย์ ค่ะ มาต่อกันที่แนวทางล่างนะคะ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า นะคะ มาต่อกันที่สองตัวบนตรงๆนะคะท่านผู้ชม สิบหก เดือนสี่ หกสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งหก และหนึ่งสี่ นะคะ ชอบก็จัดไปค่ะ มาตามต่อกันที่แนวทางเลขมงคลนะคะ ทะเบียนรถพระที่นั่งในหลวงรสิบ เสด็จจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะท่านผู้ชม ชุดสามตัวค่ะ หนึ่งเก้าห้า เก้าห้าสอง สองตัวค่ะ หนึ่งเก้าห้าสอง และเก้าห้า ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะคะ มาต่อกันที่แนวทางล่างสี่ชุดนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกศูนย์ และหกหนึ่งค่ะ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ มาที่แนวทางของตะวันรุ่งที่ทุ่งกระทิงนะคะ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ วิ่งล่างตัวเดียวที่สี่นะคะ เม็ดเดียวค่ะ สี่เก้า มาต่อกันที่แนวทางล่างของคนผู้ฮ้ายเนาะจ้ะ แปดสาม แปดหก แปดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดสี่ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์สี่ สามสาม สามหก และสามสี่นะคะ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ ค่ะ มาต่อกันที่แนวทางเด่นของอาจารย์เด่นอีกชุดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม สิบหก เดือนสี่ หกสี่ รัฐบาล เด่นที่ หก สอง แปด สองตัวนะคะ สอง แปด สอง หก และ หก แปด ค่ะ ศูนย์ สาม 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 เก้า สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์เด่นค่ะ เรามาตามกันที่แนวทางของคนป สี่ นะคะท่านผู้ชม บนเด่นที่ ห้า และ สาม เน้นหนักที่ ห้า นะคะ ล่างเด่นที่ เก้า และ สี่ เน้นหนักที่ เก้า ค่ะ ชุด สาม ตัวนะคะ สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม หก นะคะ สองตัวค่ะ สอง เจ็ด เจ็ด ห้า หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม และ สาม หก นะคะ เด่นที่ สอง เจ็ด ห้า นะคะ สาม ตัว ชุด สอง ตัวนะคะ เด่นที่ สอง เจ็ด เจ็ด ห้า หก เจ็ด และ ห้า สาม นะคะ ล่างค่ะ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า และ เก้า ห้า นะคะ ขีดเส้นใต้เด่นที่ เก้า สี่ สี่ ห้า และ เก้า ห้า ค่ะ มาต่อกันที่อีกชุดหนึ่งนะคะ หวยไทยจิ้มไว้ได้นะ ต้องมีให้เห็นแน่ๆ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ แปด ห้า สาม ห้า สาม เก้า แปด สาม เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ชุดสองตัวนะคะ สาม เก้า แปด ห้า แปด เก้า แปด สาม ห้า สาม ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า และ เจ็ด เก้า นะคะ ตามต่อนะคะ คนป สี่ ชุดเด่นนะคะ ห้า สาม เก้า แปด เก้า ห้า สาม เก้า แปด สาม ห้า สาม และ ห้า เก้า ค่ะ เรายังอยู่กับคนป สี่ นะคะท่านผู้ชม ชุด สาม ตัวนะคะ สาม สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า หก สี่ เก้า นะคะ ตัด สอง ตัวเอานะ ตามต่อนะ ฝันว่าตัวเองลอยอยู่กลางอากาศ และลอยข้ามน้ำได้เลขนี้ สิบหก เดือนสี่ หกสี่ หก เก้า ห้า สองตัว หก ห้า หก เก้า และ เก้า ห้า คนป สี่ ค่ะ มาต่อกันที่แนวทาง วี ไอ พี ของแอดนาคานะคะ รัฐบาล สิบหก เดือนสี่ หกสี่ ชุด สอง ตัวนะคะ แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด ศูนย์ ตัวเลขเด่นก็คือ แปด นะคะท่านผู้ชม สาม ตัวค่ะ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า และ เจ็ดแปดศูนย์ กันที่ เก้าหนึ่ง และ เจ็ดหนึ่ง นะคะ มาต่อกันที่วัดดวงรัฐบาลค่ะของแอดใบหอมนะคะ สิบหก เมษายน หกสี่ สามศูนย์ และ สามห้า นะคะ งวดที่แล้วใบนี้ของแอดใบหอมเข้านะคะท่านผู้ชม ตามต่อนะคะงวดนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะท่านผู้ชมฝากติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ